หนังสือยืนยันคำขอเอาประกันภัยที่ออกโดยบริษัท Big Insure Group จำกัดที่อ้างเป็นนายหน้าประกันภัยมีการระบุเลขกรมธรรม์หมายเลขเคลมรับแจ้งรวมทั้งรายละเอียดความคุ้มครองต่อตัวรถยนต์และผู้ขับขี่พร้อมระบุหัวหนังสืออ้างอิงบริษัทประกันภัย เป็นหนึ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือในการขายประกันภัยรถยนต์ที่ทำให้ผู้เอาประกันภัยหลายสิบรายตกเป็นเหยื่อการซื้อประกันที่ไม่มีความคุ้มครองอยู่จริง วิธีการของบริษัท Big Insure Group จำกัดจะเสนอขายบริการทางโทรศัพท์โดยเสนอเบี้ยประกันภัยในราคาถูกเพื่อจูงใจเหยื่อก่อนจะส่งเรื่องไปยังบริษัทประกันภัยตามขั้นตอนตามปกติ เพื่อขอให้ออกเลขกรมธรรม์ให้กับลูกค้าจากนั้นจะส่งหนังสือขอบคุณพร้อมใบเสร็จรับเงิน โดยอ้างว่าสามารถใช้ประกอบการแจ้งเหตุเมื่อเกิดอุบัติเหตุแทนกรมธรรม์ต้นฉบับที่อยู่ระหว่างการจัดส่งให้
แล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนน่ะหนูก็ยังว่าเอะใจทำไมรอนานจังกรมธรรม์ทำไมมาไม่ถึงหนูก็เลยโทรไปถามทางโบรกเกอร์ค่ะทางคุณดาวเนี่ยเขาก็บอกว่ายังอยู่ขั้นตอนรออยู่อะไรอย่างเงี้ยเขากำลังประสานงานกันอยู่อะไรเนี้ยหนูก็เลยโทรไปเช็คที่นวกิจก็คือหนูโทรไปถามอะไรเนี่ยเขาบอกว่า หมายเลขเนี้ยถูกยกเลิกไปแล้วครับเพราะว่าวงเล็บเพราะว่าลูกค้าไม่เอาเงินมาจ่ายก็คือเพราะฉะนั้นก็คือโดนตัดไปแล้วคือไม่คุ้มครองไม่อะไรเพราะไม่เอาเงินมาจ่ายอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยโทรกลับไปถามทางโบรกเกอร์เขาบอกว่าไม่มีไม่แบบหมายเลขก็ยังอยู่คงเดิมไม่ได้ยกเลิกไม่ได้อะไรก็คือยังคุ้มครองเหมือนเดิมถ้ามีอุบัติเหตุอะไรก็คือโทรแจ้งได้ตลอด24เบอร์เนี้ยเปิดตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ารอกรมธรรม์นะไม่ต้องห่วงไม่โกงไม่หนีอะไรประมาณนี้คือเราก็รอจนคือแต่เราก็โทรถามตลอดในระยะเวลา3เดือนเนี่ยเกือบ3เดือนเนี่ยเขาก็จะบ่ายเบี่ยงตลอดบางทีก็โทรนัดบอกว่าวันจันทร์นะเดี๋ยวพี่ให้ Messenger ไปส่งพอถึงวันปุ๊บหนูก็โทรไปคือเขาก็เลื่อนอีก
นอกจากจะมีการติดต่อและการอ้างอิงหลักฐานที่น่าเชื่อถือแล้วผู้เสียหายหลายรายเชื่อว่าการตั้งชื่อบริษัท Big Insure Group จำกัดจงใจให้มีความใกล้เคียงกับบริษัท Big Insure Broker จำกัดซึ่งไม่เคยมีปัญหาในการทำประกันภัยรถยนต์ทำให้เหยื่อหลายรายเข้าใจผิดและหลงเชื่อ
มาให้เราถูกกว่า1,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนว่าเอาราคาถูกมาเข้าล่อเราอะค่ะ
ครับแล้วคือดูแล้วมีพิรุธหรือมีข้อสงสัยอะไรไหม
พิรุธเหรอคะคือเขาแอบอ้างเป็นบริษัท Big Insure ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่คุยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Big Insure Group เราก็เลยไปถามเพื่อนว่า โบรกเกอร์เนี้ยโอเคไหมถ้าเราจะเปลี่ยนจากของ Honda มาเป็นโบรกเกอร์ที่นี่เพื่อนเขาบอกว่าเขาทำอยู่แต่ผลปรากฏจริงๆเพื่อนอะทำ Big Insure Group จริงแต่ว่า Big Insure Group เนี่ยคือเขาแอบอ้างอะค่ะเราก็เลยกลายเป็นทำกับบริษัทที่ไม่ใช่อะที่เป็นโบรกเกอร์ปลอมอะค่ะ
ใบอนุญาตอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับผม
อืม คือดูน่าเชื่อถือ
ซึ่ง ดูน่าเชื่อถือทุกอย่างครับผม
แล้วมาเอะใจตรงไหนครับว่าผิดปกติ
มีปกติก็คือว่าเนื่องจากว่าผมรอ กรมธรรม์ตรงนี้ประมาณ2 อาทิตย์ผมเริ่มเอะใจเพราะว่าเขารับปากไว้ว่าหลังจากที่เก็บเงินผมไปเนี่ยเขารับปากว่าจะให้ภายใน1 อาทิตย์
อืม
ปกติทั่วไปที่ทำตามร้านทั่วไปก็คือ3 วัน 4 วันก็ได้ละกรมธรรม์ทั่วไปแต่นี่อาทิตย์2
ครับ
อาทิตย์ก็ยังเงียบ ก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ดูว่า บริษัทนี้มีจริง มีอะไรไหมเราก็เข้าไปในพันทิปแล้วก็ไปเห็นว่า
ครับ
มีการ บริษัทนี้ได้มีการหลอกลวงคนอื่นจริง
ฮะ
ก็เลย เริ่มวิตกกังวลในส่วนที่เราได้ชำระไปแล้วว่าจะได้คืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
จากการตรวจสอบไปยังสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.พบว่าบริษัท Big Insure Group จำกัดไม่ได้เป็นนิติบุคคลที่เป็นตัวแทนขายประกันภัยและไม่ได้เป็นคู่สัญญากับบริษัทประกันภัยใดๆมีเพียงนางชยานีมนตรีโชคเป็นผู้บริหารเท่านั้นที่มีใบอนุญาตเป็นนายหน้าขายประกันภัย นอกจากนี้ยังพบว่าบริษัท Big Insure Group จำกัดมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทมาแล้วหลายครั้งโดยเมื่อปี 2553 นายชลธีมนตรีโชคสามีของนางชยานีเคยกระทำผิดหลอกลวงผู้เอาประกันภัยจนถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้ว จึงเป็นคำถามของผู้เสียหายว่าเหตุใดกฎหมายจึงยังมีช่องว่างให้มิจฉาชีพเหล่านี้กลับมาก่อเหตุซ้ำได้อีก สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทุกชาวบ้านรายงาน